ครับมาพบกับ น้องแบงค์นะครับวันนี้ตอนนี้อยู่ตรงกับผม แบงค์ลูกเดิมนะครับนี่จะกล้องรถครับผมเอามามารีวิวรถ มีอะไรบ้างครับ กล้องแตง
มี
เดิมจากกินบนเลยครับ
ปั๊มแบมโบ้ครับ
ปั๊มแบมโบ้ตู้ปลาครับ
เจอมาร่องปั้น
ตรงปันนะครับเอาไปเลยครับกินต่อไปครับอะไรครับ
โจเกนเลย โจเกสซี่ครับ
นี่ครับ
โจกลังเลยครับ
เอาเริ่มจากชุดหน้าครับไปจุกลังเลยครับ
ซื้อมาเป็น
โจเกตซี่นะครับ
ช่วงทำปีครับ
รายแล้วนะครับ
เจอมา
มัดมัดนวดกุ้งเลยนะครับ
ซี่ ซี่ปั้นเลยวะตั้งมันเจ็ดเลยวะ
ซ้ำมันเจ็ดนะครับ เอามีอะไรเลยครับ ประกับอะไรครับ
ต่อ
ประกับอะไรครับ
ประกับอ่าไส้กูครับไม่ไม่รู้ก็อะไรกันไม่รู้
ใส่กู ซื้อมาได้ครับ
ซื้อมาเป็ดรอยเลือ
ไปเรือเอาอย่างไรเลยครับ
ปั๊มหน้า ปั๊มหน้ากับกล้องนิจิน
เอามานี่ชินครับ
จุดนี้เจอทางจุดมาร่องบันเรื่องครับ
ส่งบันเรื่องอะไรมาครับ
เครื่องเครื่อง โจกกึ่ง
เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนโจกลึงนะครับรอก็ได้ครับนี่
กล้องกลมดาวกับ
กลมดาวนะครับ
ปันเจ็ด
สวยงามเลยนะครับ
ดิ้ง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 ก็อะไร อันนี้ กลมดาวเลย
เกียร์ยุ่งครับก็ได้ครับ
กล้องอ่าไอ้ บูบูบูชิอะไรไม่รู้
บูชี่ครับ เกียร์ยุ่งซี่ตองนะครับ
ซื้อมาหน้าเลยครับเน้นแจน
อืม แบ่งลูกเดิมนะครับ
โต
ช่วยนะครับกันนี้ช่วยครับ รถยนต์ตรงครับผมจากกล้องใกล้ไหมครับ
ไม่ใกล้ครับ
ไม่ใกล้นะครับ ต่อได้ครับ
ต่อกล้องนู่ลำลูกกากับตัวไม้ครับ
ต่อนู่นลำลูกกาต่อไม่นะครับ
ที่บ้านกี่บ้าน
ปากนี่ครับ
ซื้อมา
รอยนัด
เซ่พันร่องครับ
ที่มันโซ่ง
กำลังกำลัง
กำลังครับกล้องนี้จินกันนะครับ
กล้องนี้จีนกันครับ ราคา
ว้า
แตกต่างกันไหม
โรยโรย มันตีเด็ดมันอยู่ที่เหลืองเลยครับโซนิกกันนี้ เหลืองก็ได้ครับ
กล้อง ซี บี ร้อยห้าสิบกับ
อ๋อปลาปลาไปเล่เดียบ
เนี่ย
เหลืองเดิมไหมครับ
เดิมๆครับไม่ทำไรครับ
เดิมๆนะครับ อ้วโตๆเลยครับผม โรยอะไรกันนี่
กลัดเอ้ยกลัดกลัดลอยเลย
กล้าแต่งกันไหมครับ
กลัดก็ไม่เรื่อยเลยไม่รู้ผมจะจำได้ชื่อหน้า
อืม โรยนะครับกันนี้เอากันนี้รถใกล้ครับ
ดีอ่ะ
รถเจ้าก้องนะครับกันนี้
มันจะไปรังครับ
นะครับ หมดดับใบจังนะครับจ้า
ต้องดี
บ้านบ้านครับ
ต้องดีต้องดี
กล้องดีประติดไทยครับกันนี้ เอามาจบคลิปครับ
อ่าก็ฝากติดตามอ่า อ่า นันตติโกนเปล่าแก้วด้วยนะครับ
เฟซบุ๊กจะแบบ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กกับนันตติโกนเปล่าแก้ว
มีติดต่อที่ไหนมาบ้างครับ
ติดต่อเบอร์
เฟซเฟซเฟซบุ๊กเร่
เฟซบุ๊กเลยติดต่อเฟซบุ๊กมาเลยกับ inbox มาเลย
อืมลูกเจ้าเร่เอสได้พี่นะครับ
เอสไดพีครับ
ฝากติดตามโปจองผมด้วยนะครับ โจมไส้หลันเด่นตายครับผม สำหรับวันนี้
ก็ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ
สวัสดีครับผม โอ้ ฟังเสียงต่อนะครับ มาฟังเสียงต่อนะครับ
อยู่ในเกียร์ครับ
อ๋ออยู่ในเกียร์ครับ รถอยู่ในเกียร์นะครับ
ล้นเหมือน
รถอยู่ในเกียร์ อ๋อ เครื่อง CB ครับผม ขึ้นในต้องตีเปล่า ได้ ป้านครับ